ไม่เห็นหน้าเลย
หยับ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 
โอ้เลิกงานก่อนเขาเลยนะเนี่ย
นี่ ว่าเลย
เขายังไม่เลิกเลยนะเนี่ย
อืม เอ้าทำไมงั้นอ่ะ
ไป
เออ
ไปสตาร์ทอะไรปั๊มลมดับเลย
<laughs> สลับกัน
อื
เขามีจะมีด
ม เห็นเขาวิ่งอยู่ไหมนั่นน่ะเขาวิ่งกันเต็มเลย
ี
ตัวเองไม่วิ่งไง
ก็มันคือเขาจอดไง
อื มไม่เห็นเขาจอดที่ไหน
อืม ใช่ตอนเขาไม่จอดบางทีตอนที่ผมจอด
ไม่ใช่เห็นจอดตั้งนานแล้วนี่
<laughs> ตกใจเลย จะบ้าเหรอจะสอกเลย ผมลงมวยเก่านะ
ดังมวยเก่า
ลงมวยเก่า
เออนอกตั้งแต่ยกแรก
เชิงอะไม่ได้
ฮะ
เชิงมันไม่ได้
อะไรนะ
เชิงมันไม่ได้
เชิงไม่ได้ โอ้ทำไม โดน
โดนเขา
ฟาดหางจบเลย
จบน็อกเลย ไม่ได้ได้คนไม่ดัง
ฮะ ทำไมวะไม่ดัง ไม่ดังก็ต้องตีเลยเนาะ
นั่นเลย ผมไม่ดังเนาะ
เดี๋ยวไปบ้านกรวดสักสองสามชั่วโมงก่อน
เฮ้ยไปบ้านตัวสองสามเที่ยวไปได้
เดี๋ยวมาเช้าเลย
ไม่รอเลย
ฮะ
ไป
ไปไหน
ไปกวน
อู้ไม่ไปหรอก
นู่
นี่น้องสตาร์ทปั๊มลมไว้นะครับ เดี๋ยว แกล้งนิ่งหนองว่างนี่ว่า อ๋อ เป็นไรดับเดี๋ยว ฮะ ดับได้ไงนี่ อี น้ำมันหมดนี่ ลองน้ำมันหมด โนได เออ สตาร์ทไว้จนน้ำมันหมดไม่รีบเป่าเนาะ กินข้าวอยู่นู่นครับ เลิกงานแล้วนะ ขึ้นแบบสบายๆครับ ทีมงานทำถนนครับอยู่นู่น เดินดูปลาไหลครับ ไม่มีเวลาหา อืม อุ้ย เนี่ย ทางหนูครับพี่น้อง อันนี้ผมก็พักผ่อนแล้วฮะ เลิกงานแล้ว จะถอยออกได้ไหม อะไรมัน เหมือนกระจกมันบิดขึ้นบนเลยอ่ะ เออ ดูล้อไม่เห็นครับ <laughs> กลัวตกหลุมครับตกหลุมนี่ปุ๊ช เรียบร้อย ผมเจอสาเหตุที่ ที่น้ำมันหายแล้วนะครับรถผมอ่ะ มันรั่วข้างบนเลยนะ มันรั่วไอ้ตรง ไอ้ตรงอะไรนะ ตรง เอ๋ตรงฝามันอ่ะแต่มันอยู่ ตะเข็บบนอ่ะ ตะเข็บอลูมิเนียมเอ้ยอลูมิเนียมอะครับ มันรั่วได้ไงครับผมยังงงเลยนะนี่ ถ้าเปลี่ยนใหม่ประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าเปลี่ยนแต่อลูมิเนียมข้างบนอ่ะประมาณเท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ย ผมว่าแพงแน่นอนเลย โอ้โห ช่วงนี้ด้วย ช่วง ไม่ค่อยจะมีตังค์นะครับ เถ้าแก่ช่วยขับนะครับ มันห้าโมงก็แกก็ขึ้นขับเลย ผมก็พักผ่อนนะครับ ลุยต่อไป ให้ไกล ไปทางไหนเนาะ ไว้เจอกัน โอกาสหน้านะครับครับทีนี้บ๊ายบายครับ